เปิดชีวิตล่าสุดนางเอกสาวหลังผ่านมรสุมเรื่องครอบครัวแล้ว จากก่อนหน้านี้ได้เจอเรื่องราวดราม่าถาโถมเข้ากับชีวิต ครอบครัวที่ต้องบอกเลยว่าหนักหนาเหมือนกันนะคะ เพราะเรื่องครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ล่าสุดเหมือนเจ้าตัวจะฮีลใจได้ดีขึ้นและกลับมายิ้มได้บ้าง ก็ได้ออกมาอัปเดตสภาพจิตใจ ว่าชีวิตตอนนี้หลังผ่านมรสุม มันก็ตามกาลเวลาค่อยๆดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ได้กำลังใจที่ดีมากๆสำหรับการฮีลตัวเองในคนในครอบครัวก็อยู่ข้างๆเข้าใจกัน ช่วยกันฮีลใจกันไป ให้พลังบวกกัน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้เป็นเรื่องที่ตนต้องคุยกับที่บ้านดีกว่า ทุกอย่างโอเคค่ะ ตนสามารถทำงานได้เต็มที่แล้ว ถ้าถามว่าผ่านมายากไหม ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายสำหรับใครเลย โชคดีมากๆที่เรา3คนพี่น้องจับมือกันแน่น เราจับมือกันและดูแลให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ตัวพิมเองโชคดีมากที่มีน้องอีก2คนทุกคนนั้นขอให้พลังบวกกับเรามากๆ พร้อมขอบคุณแฟนๆ ที่ส่งความเข้าใจและกำลังใจมาให้ค่ะ พิม พิมประภา